Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better
ตีก่อนตีก่อน
hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
The battle begins.
ว้ายกูตายเลยอย่างงี้
โอ้ no มันตัดยับแน่เลย เฮ้ยเจอหวานแล้วจ้า
โอ้ยเกือบไม่รอด อืม เจ็บไลออนเจ็บนะ ไลออนฮัลโหล
ตีได้ตีไปครับตีได้ตีไปครับ
อืม โดน แล้วสต็อกเพื่อน เวล3อู้หลาล่า
อุลละ
เออจากกันนมันก็เวล4ดีว่ะ แล้วสต็อกเขาไม่เอาคีปเหรอ
<chuckles> ขออนุญาตไปไมดัสนะครับจะฟาร์มยับเลยครับ เฮ้ยหายหายหาย We were missing
ไม่ไง
We were missing ไปบนเนี่ย
มาบนมาบนครับ
นี่เราวงกลางแหกไปดิ ไปถึง10 นาที เดี๋ยวระเบิดถังขี้แล้ววีเวอร์
อือ
ไปครับ
อือ โอ้โห
ครับตรงกลางตกแล้ว
<laughs> ถ้าโดนตบอีกสักทีนะหนึ่งกะโหลกแตก กลางเสาโซนเลยอะไม่สนใจ
บวกไม่มุ่งบวกไม่มุ่งพุ่งแต่ป้อมครับผม ไปละครับ ขออนุญาตส่งป้อม
Your bottom tower is under attack.
มึงบวกทีมกู บวกป้อมมึงแค่นั้นเอง
นี่มันตะเกมอะไรครับเนี่ย
ดูป้อมเลย แล้วมันดีนายไอ้พ่อหลังดีนาย
จริง
มันดีนายป้อมสอง ไอ้สุดเว้ย โอ้ยเดี๋ยว
ตุ้ม ตุ้ม
เอ๊ะ
โอ้ยบอ
เอ้ย ออกเออออก้
โอ โอ้ อุ้ยผมโดนอะไรเนี่ยจะตายอีกแล้วเนี่ย
เออตายเหมือนกัน โดนติเนี่ย ดีดีดี อะไรอะไรอะไร โอ้ยวีเวอร์ฟรีเอาแล้วโดนในต็อก
จริง
โอ้ย
เฮ้ยผมใส่โล่ให้ อือ
อะไรอะไร
หูเต็มเลยโอ้โหกูตายอีกแล้ว
ที่6 วิเพื่อนเอา
เออ
โอ้ย
โอ้
เออตาย
อุ้ย
โอ้ย เอา
เอาโดนสับไปแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ เออสวย
Under attack.
เอาแม่งดิ
Your middle tower has fallen.
เฮ้ยข้างบน
เอาตัวหลัง
Your middle tower is under attack.
โอ้
โอ้ยไอ้นั่น ไอ้ โอ้ยวอลแม่งเลยนะ อีกตัวเดียวกันเนี่ยเออตัวเดียวกัน
โอ้โห โอ้โห
ไม่เหรอไม่เหรอ
เอ้ย ทำไมมันถึงขึ้นไปข้างบนอย่างนั้นแล้วล่ะ
เอาดิ รอไลออนเนี่ย
เออผมลดสเต็งมัน
ไป โอ้ยสวยเอามาดิเออแหละ โอ้ย unity เว้ย unity ทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวแต่เราชนะเกมนี้
ถูก
อะไรมึงเอาหล่อนดูดมาเล่นเกมนี่เฮ้ยมัน วะ โอ้โหไปแล้วจ้านู่น
นี่นะ นี่นะ นี่นะ
เออ นั่นแหละ unity นิดนึง เฮ้ย สวย เฮ้ยสวยเสาโซน
โดนโดนแบบนี้
Radiant structures are fortified.
เอาต้องเอาแล้วก่อนนะเฮ้ย
เฮ้ย
เดินขึ้นไปหน่อยเดินขึ้นไปหน่อย เนี่ยตายปะวะน่าจะโดนเอาขีดตายมั้ง เฮ้ย บังเย็น
อือหือ
ลงไปลงไปเฮ้ยหลังวิว่าหลัง โอ้โหเฮ้ย
ขึ้นมาข้างบนได้ผมวางโซนเสาไว้อยู่
เออ โอ้ย
โอ้เสาหมดแล้ววะ
เอาเลยเพื่อน
โอ้โดนฉีด เออฟาร์ม
ต้องดันล่างอ่ะเฮ้ยเอาเฮียเนี่ย
นี่นี่
ตาม
โอ
ไหวเพื่อนใส่
้
โอ้ยระวังระวัง ผมเดินอ้อมผมอ้อมไกลผมอ้อมไกล
อุ้ยโดนจักสับ้
โอ ย
อู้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 
แขก โอ้ชิตฟัก
เฮ้ยยังไม่มีคนตีเสาผมเลยอะ
เดี๋ยวไปแล้ว นู้นมึงดู
โอ้โห
กูจะขำ เฮ้ย <laughs> มึงจะแคสสเปลเหรอแคสเปลเหรอ
นี่แน่ นี่แน่
แคสเปลเหรอนี่เรา
นี่แน่ เฮ้ย
อะไรเฮ้ยผมไม่อยู่
นี่แน่
เฮ้ยสวยเอ้าหลอนดูดม้ามาในเกมหรือเปล่าไกลมาก
โอ้โห
โซฟาบัง โซฟา <laughs> เฮ้ยเพื่อนเอาเรื่องอยู่แม่งโดนใบแม่งเดินหนีแต่
เอาอยู่ อื ม
เกินไปวะ
โอ้มันเยอะแล้ววะ
เราไปเราไปเราไป
เอานะเอาปะ
เลดบอสมา นี่อะไร นี่อะไร เฮ้ยผมกำลังไป
ผมใส่ให้ทุกอย่าง
ได้แบ็ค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 ไม่เอาก็เหลืองมึงกูตีทิ้งแม่งไอ้ตีนะ
<laughs>
เฮ้ย สวยนั่นแหละ จบเลยเดินมาหลอนๆหมอนอยู่ไหน
เฮ้ยโอ้โหนายต๊อก
เนี่ย
มันเข้าไปลึกจังวะ ธนภัย รอดไหมนะ
ไม่เป็นไรผมมีชีวิตหลายชีวิต
อู้
เตรียมไหวกับบอสเลนบอสเหรอเอ้าเหี้ย
อู้ อุ้ย
ตายอยู่ โอเค โอเคนี่ไง
ตุ้ม
ออก เออ เฮ้ยอะไรเคน
<laughs>
จะโดดหาแม่งกันเนี่ยเดี๋ยวนะ โอ้ย เหี้ยนี่ไง
โอ้โหกดให้ทุกอย่างแล้วเลโซ
เฮ้ยอะไร
อุ้ย
โอ้โห
ตายไหมอะ
แหมตาย อ๋อจะด้วย
โอ้โห
แบบ อ๋อแล้วแอลพีก็ไปตายอีกคน
อุ้ย
คือหายผมแบ็คเลยเนี่ย เฮ้ยระวัง เป็นเพื่อน40 วิไม่งั้นตายหาหมดนะ โอ้มันอติ
โอ้
โอ้โดนบอทถอน
ออกก่อนนะ
ได้แหลกเดียวได้ไม่เป็นไร โอ้ย
โอ้ย
มันจะโยโร่นะ ที่มันจบเลยวะหายแล้วบายแบ็คเพื่อน
เอ้ย
เออดีว่ะ
นี่มันจบว่ะ โอ้โห
จบว่ะเฮีย
มันจบเลยว่ะ
ดีว่ะ
โอ้โห
เฮ้ยเออแม่งไม่เกิดพอดีสัตว์เล่นไม่ได้ ปีไม่ไอ้นายตองไม่บ่ายวะ
อู้ อู้ อู้
โอเคแหละ
อู้
สวย
โอ้
แม่
ไป <laughs> Let's go
มันบายแบ็กหมดแล้วอะ ไอ้เฮียแล้วกูบายไงกูไม่ กูโยโร่ไง
ลุยลุย
อะไรอยู่มั้ง
ผมว่าทันอยู่แต่ผมวางเสา
ไม่ทันเอานู่นเลยนู่นเลยนู่นเลย นู่นนู่นตีนู่นตีนู่น ปล่อยมันปล่อยมันเฮีย ผมมีของชีวิตอะ
เฮ้ยสวย
นี่ไง นี่ไอ้เหี้ยมึงตีนี่ก่อนมึงตีนี่ก่อน
สวย เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย ไม่ เยอะอยู่
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ
มันต้องตกใจผมไม่เกิด ปล่อยมัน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 อย่าไปทำ ไอ้เนี่ย มึงทำเหี้ยอะไร
<laughs> ตีป้อมเออ
เหี้ย
เกือบ โอ้โห
แม่งเป็นการแบบสวนคนละหมัดอะหมัดสุดท้ายอะ
หมัดทุกอะ
เออ เราเกือบน็อกแล้ว นิดเดียวเราเกือบน็อกแล้วแต่เราเหวี่ยงพอดี